เซียนนาดีหวัดดีครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเสี้ยนนาดีหวัสดีค่ะแม่ครัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามือนี่โอกาสดี เป็นมือสันวันดีเนาะอากาศครึมๆมาเจอเซียนเซียนเจอเซียนเด้อค่ะพี่น้องมือ
ครับ
เรียกเล่าไม่ใช่อะ
นี้ มาเอาเซียน
ก็เลขไทยละพ่อ
เอาเลขไทยพอ
ไม่ใช่
เอาเลขไทย
มาเอามาเอาเลขนักคำนวณชื่อดังเพิ่น
อยากเชื่อคนนี้ก็มันหยัง
เขาเขียนไปทั้งใต้นี่แล้วเนาะพอเนาะ
ฮะ เออเขียนข้างใต้ก็ได้
หาไปหาเกียรติไป
ครับทั้งใต้จังค่อยนั่นเนาะ
หาไปก็อยู่ไปไป
เอาเขียนต่อผู้ฝีมือดี ใส่ที่บัดนี้
เพราะมันเขียนหลายอยู่เด้มันต้องขีดเส้นขีดนั่นตีเส้นเอาน้ำร่องนี่
เห็นไหม
ตีเสียน
เอาซักเนาะ
เท้าน้ำเหล้าก็ได้
มาเขียนอะไรก็ได้ให้เราเขียนเลย
อืม
อืม
ให้บ่คือพ่อใหญ่วิไสดอก เพราะว่าบ่บ่ใครได้มาหาเรานะบ่รับประกันว่าบ่มาหาเจ้าดอกพ่อคันเลขบ่เข้า
อืม
ต้องเป็นหมู่เฮา
เดี๋ยวต้องดู ทำว่าเขาจะบอกตัดถิ่มเพิ่นเหรอ
อืมเอา
เอาเอามาวิเคราะห์เบิ่งซอยรถบ่พอ
เออขั้นเออขั้นว่าเขาตาพอวิไสเพิ่นสิตัด
ตัดถิ่มแล้ว
เซียนเจอเซียนต้องวิเคราะห์ให้กันไปน้ำกันเด้อค่ะ
อืม
ไปตัวเดียวกันออดลอด
ว่าว่าว่าดูสูง
ล่างวิ่งศูนย์
ซุ่มเข้ามาใกล้ๆ
ล่างล่างวิ่งศูนย์
ครับ
อืมซุ่มเข้ามา
บนวิ่งแปด
บนวิ่งแปด
โอ้ยเป็นแต่มันก็ซื้อสองแปดกับเก้าศูนย์เลยสองอยู่มาใช้ตัวอื่น
เอาเอาไปไกลบัด
โอ้เขา
เอาสิจับคู่
จำเนี่ย
เอาจับคู่ค่ะ
ครับจับคู่ก็มีแปดหนึ่ง
คุณในตัวนั้น
เอานั่งใส่ก็ได้นั่งรถ
หนึ่งแปด
อันหมาก็มักคนครับ
อืม
วิ่งบนแปด
ครับ
อืม
แล้วเจ๊กับป้ากันลงว่าเด็กนี่
อืม
บ่ติดดอกละมันก็บ่เลียคน
อืม คือว่าจังสันเนาะบาดนี้เนาะ
มันมีดอก
อันเป็นไดพอ
มันเลย
มักบ่ ครับมีเท่านี้เอาถ้าชนของพอวิไสรถครับ
อืม
มันก็ตรงกันนี่ล่ะ
คันว่าสั้น
เอ๊ะมันก็ตัวเดียวกัน
คันว่าสั้นเขานั่นเอา เอาสามตัวนั่นเป็นเลขก็เอาศูนย์ตัวใส่สามของมันก็ได้ มันเป็นศูนย์มันเป็น
นี่นี่บ่ไกลเก้าดอกเลขรัฐบาลไทยซ้ำกันกับลาวหั่นล่ะ
โอ้บ่ไกลกันบ่ไกลกันบ่ไกลกัน
เสียไปเสียมา
พอไปใส่ฟันแปดสองมา
มีเท่านั้น
นะ
แปดสอง
ไผเป็นไผพี่น้องแต่รอเบิ่ง
แปดหนึ่งกับแปดสองสุยกัน
มันบ่โดนดอก อ่า
สูสี วิ่งบนแปดของพอวิไสวิ่งบนสองของเซียนนาดีวิ่งบนแปดอ้าวจับคู่ก็เป็นสองแปดอยู่เด้ล่ะ
อืม
แต่ว่า
อยู่ในสูตรตาราง
แต่ว่าอยู่ในสูตรตาราง
แต่ว่าในตะแต่ว่าในตารางของเซียนนาดีบ่มีสองเด้
บ่มีสองค่ะ
ครับบ่มีสอง
เราว่าสามศูนย์แต่ว่าเลขล่างเราสามศูนย์
ครับ
ตั้งห้องมันศูนย์มันศูนย์เก้าเฉลยบ่ใช่ได้บ่
แล้วไอ้พี่น้องอยากจับใส่ก็ได้ เพราะว่าให้เวียนกันเอาในนี้ครับนี่
เออ
อยากใส่ก็ได้
เก้าหนึ่งก็ได้แปดแปดก็ได้
วินในตาราง
เลขไทยบ่ออกบ่ใครงามดอกคู่มือนี่
วินในตารางเลขหกตัว
เก้าครับ ครับเลขหกตัว
ค่ะ
พี่น้องระวังเก้าเจ็ดเด้อ
เอา งานเก้าเจ็ด
ครับระวังเก้าเจ็ด
นี่เห็นคือกัน
หนึ่งเก้าเจ็ดสามตัวนี่ระวัง
ครับ
เลขควรระวัง
ถ้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ส่วนกันสองสองสูตรนี่
เป็นเลขที่
ค่ะ
งวดนี้
ครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
สูตรบนสูตรล่างส่วนกัน
ครับ
มันก็บอกว่าหลายตัว
ส่วนกันที่หนึ่งส่วนกันที่ศูนย์
ครับ
ค่ะ
กับเก้า
มันบอกออกหลายตัวมานะเลขมันออกอย่างละตัวนึงเนาะ
เก้าครับ
อืม
ตัวใดพ่อลุง
เอาก็มันก็ออกอย่างละตัวนี่ก็ศูนย์ก็เป็นศูนย์เก้าไปตัว
นั่น
สองเป็นสองแปดไปตัว
นั่น
นั่น
ท่องเจ้า
ยังง้อมาของเก่าอยู่
โอ
อันสัมภาษณ์
ดอก
้ย
ก่อน
เอา
มันจะออกยังอีกมือนั่น
ว่าไรพอไม่ใช่โต๊ะสัมภาษณ์เจ๊
เอาตูด
มันไม่ได้ออกหลายตัว
เขาคู่ตัวเจ้าของ
ตูดตูดมาท่าส้นของพญาวิไสโลด
นี่เลข
เอามาปะทะใส่กับของ
นั่นเอามาตูดใส่กันโลดนั่น
เอามาปะทะ
พอวิไสเลยน่ะ
เอา
กันเอา
ผู้ใดที่ผู้ใดที่เป็นไผ
นั่นน่ะ
FC เบิ่งโลด
กูแพ้
อ่า
เออ
แมน
ที่ออกที่
พี่น้อง
เออ
หลังหวยรัฐบาลไทยออกมาเจออีกแล้วเจอ
เออ
เออ
สองเสี้ยนนี่มานั่งเทียบกัน
เออเบิ่งของพอวิไสกับของเซียนนาดี
ครับ
ของเซียนนาดี ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับวินเอา
ครับครับเวียนกันเอา
จับวินเอาอยู่ในหกตัวน่ะในตารางอัน
ครับอยู่ในหันละ
แปดแปดเก้าหนึ่งศูนย์สี่อันคือชุดบน
พ่อวิสัยล้านแตกกับเซียนนาดีปะทะกันอะไรจะเกิดขึ้นกับเนี่ย
มันแพ้กู แพ้จะเฮ็ด
พญาวิไสเทียมเรื่องกัน
ก่อนที่ ก่อนที่โลกนาพบว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะ
แพ้กูอยู่แล้ว
ครับ
ถ่าย
เออ
มันเอาศูนย์นั่นแพ้กูอยู่แล้ว
รูปทานี่ได้อทานั่ง จำปั่นเฮี้ยงกันเด้อ
เอา
ต้องกูเก้าอย่างเนาะ
เอาเมื่อเมื่อเรียกว่าพ่อใหญ่
ล่าง ส่วนจับคู่บนก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
มานั่งเฝ้ากันอยู่นี่อีกโลด
บ่เขายากหรอกที่เรามากินถ่ากันได้
ล่างวิ่งศูนย์ ส่วนจับคู่ก็คือศูนย์สามสามศูนย์ถ้าบ่มัก
นั่นแหละ
เสี้ยนนาดีเพิ่นจับคู่เฮาก็วิ่นเอาอยู่ในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ที่เอาเก้าศูนย์ตรงกับพ่อวิไสก็ได้หรือที่เอาเจ็ดศูนย์ก็ได้
แม่นเพราะว่า มันมันส้นกันเก้าศูนย์กับส้นกันทั้งสองสูตร
เออเลขมันส้นกัน ผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งอยู่หัวทงผู้หนึ่งอยู่ปลายหน้า
ถามว่าของผู้ใดมี
เลขกันมาตรงกันที่เก้า
มีโอกาสหลายกว่าพอของผู้ใดมีโอกาสหลายกว่าของพอของผม
เอามึงผิดหลายแล้ว
โอ้ย
ที่หลายในผู้หนึ่งหลายตัวนั่นแหละ
โอ้ย ไอ้คือคือสามศูนย์นั่นละ
เออแต่ละรอบนี่นักเว้ย
มันตัวเก่าว่างก็เป็นสามศูนย์
ผู้หนึ่งหลายตัวกว่ายังมาแต่ว่า
พ่อคือหันพ่อคือหันหลังใส่
มาหันยังไงคนละอย่างเนาะ
มาเว้ากันดีมาเว้ากันดีๆ
มันมาเข้ากัน
เอาเว่านู่หัวมวนครับพี่น้อง
อ่า
FC
เลขหนึ่งก็เลขแปด
ค่ะ
ครับ
อยู่คนละคู่น้อยแค่เขา
เบาม่วนกันเนาะค่ะเซียน
ครับ
กันได้
เจอเซียนมือนี่อ่ะ
มาพอกันมื้อนี้ ครับ
ต่างนักคำนวณชื่อดังแต่ละบุคคลเนาะค่ะ
แม่ครัวเอาหน่อไม้มาฝากพี่น้อง FC
เลขหนึ่งก็เลขแปดอยู่คนละคู่
ค่ะ
หลายขนาด
เด้อแม่ครัวเอาหน่อไม้มาฝากอ่ะ
ครับ
เซียนหน้าดีกับบ่าวแหลมเนาะค่ะปุ่นเด้อค่ะ
ครับ
พี่น้องหน่อไม้
อย่าบังหน่อไม้อย่าบังหน่อ
ค่ะ
บ่บังมาใหม่
ไม้บ่ได้
เรื่อง
อัน
ปุ่นค่ะหน่อไม้
มาใหม่
ครับให้ FC วัดดีหน่อไม้
ผู้ใดอยากได้หน่อไม้คอมเมนต์เข้ามาเด้อแม่ครัวเสียวไปฝาก
เนี่ย
เอาเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้องสำหรับพ่อวิไสร้านแตกกับเซียนหน้าดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาผู้ใดเป็นผู้ใดเด้
อย่าไปซื้อตัวอื่นเด้ออย่า
อ่ะ
อพ่อบัด
ไปสองเลขบน
อันนี้มักชุดนี้นี่
ครับ
มักเก้าเจ็ด
คันเป็นตัวตรงก็มาในลักษณะนี้ล่ะ
มักเก้าเจ็ด
ตรงตรงมากนี่
ตัดไหมตัดไหมตัด
ตัดตัวใด
ตัดจะสิบแปดออกเอาสองใส่
บวยตัด18ในเพิ่นมาเอามื้อเช้าเด้อบอกเพิ่นถืองวดว่างหันเพิ่นมาแต่พันแจ้งพุ่นน่ะให้เพิ่น 18 แล้ว
เออมันมาโลดมันจะมาจากมืออื่นผมวอนซ่อนดอก
ได้กินกาแฟย้อนละติ
เออ
หนึ่งมันบ่
บัดนี้ล่ะพ่อใหญ่วิไสสิ
อะไรมันก็เดียว
โอ้สิว่าเด้อ
เอานี่ค่ะ
ลักลอยแต่ว่าระวังหนึ่งพูดถึงว่า
ว้าวว้าวว้าว
ให้คิด
มัน
โอ้
อ่าน
ก่อนเด้อ
สองนางเว้ย
ไหมอ่านไหม
ให้อ่านก่อนเด้อ
อ่านทำไม
อืม
ยังหัวตะได้หกนาทีหนึ่งเอาคือกี่อวยหนีหันนี่
อ๋ออันนี้ของอันเซียนนาด
เพิ่นจะ
ีเอาของเซียนนาดีก่อน
เอาเพิ่นจะปะทะกันสิ
อ่า
ใช่กัน
นี่ค่ะ เซียนหน้าดี
โอ้อัน
วิ่งบนแปดเลขในตารางหกตัวมีแปดแปด
อันหนึ่งมา มันก็คนละคู่กันเนาะก็มอง
มีแปดสองตัวแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่เด้อค่ะ พี่น้องจับตัวใดเน้นๆแค่คู่เดียวพี่น้องหนึ่งแปดแปดหนึ่งถาบ่มักเซียนเพิ่นจับให้กะ วินเอาอยู่ในอ่าตารางหกตัวเด้อค่ะ พี่น้องเด้อส่วนวิ่งล่างศูนย์เด้อบัดนี้วิ่งล่างศูนย์เจ็ด
เจ็ดเล่าสิ
มีเก้าเจ็ดมีศูนย์ศูนย์มีหนึ่งสาม
เลขเลขหุ้น เลขหุ้น
จับคู่มีตัวใดแค่ศูนย์สามสามศูนย์ค่ะพี่น้องเน้นเน้น
มันถือว่า
เซียน เซียนต่อเซียนปะทะกันบ่ต้องหลายตัวล่าง
ถือเขาซุ่มเขาสื่อ
คือดีเด้อ
เป็นล่างบนเป็นบน
แล้วมือคือฟาดสามตัว
ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้สามศูนย์ศูนย์สาม
ตรงกับสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลย
ไปจับอยู่ในตารางเลขหกตัวเด้อค่ะพี่น้องสำหรับเซียนหน้าดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพ่อวิชัยร้านแตกปะทะกับเซียนหน้าดีเด้อค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอว่า
เดี๋ยวก็แค่ครับ
เพิ่นเว้ากันว่าไผสิเป็นไผเซียนสองเซียนปะทะกันนะ <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับเซียนสองเซียน พ่อวิไสร้านแตกกับเซียนหน้าดี นักคำนวณใหญ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องซื้อดังซื้อเสียงดังกล้องให้ก็เก้าศูนย์กับศูนย์สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ยังจะสิไปลื้อเท่านี้คนถามตะเลขว่า
อืม
ถามตะเลข
ย่างเขาในบ้านคนถามแต่เลขที่พ่อ
เข้าไปหาก็ถามมาถึงไว้ซุ่มโบราณมันเขาตาย
โอ้ย นั่นล่ะพ่ออยากเป็นคนดังนักคำนวณเก่งก็เป็นทั้งสั้นแล้ว
บ่ได้ว่าดังเขาก็ยังถามดูจ้ะ
อ่ะ
ซื้อซื้อซื้ออยู่
ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ
อืม
ครับ
อ่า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 
อืม
เอาให้สุกๆ
พอกันคลิป
เอาขอบคุณ
มันๆครับ
หน้านะคะค่ะค่ะค่ะ
อะไรครับผมขอบคุณครับเออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สุกๆมันๆกันทุกคนครับ
เอาพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
เอา มีรุ่นนะครับ
อย่าไปซื้อน้ำเสี้ยนนาดีเด้อเสีย
เซียนหน้าดีว่ามีลุ้น
อืม
แปดนี่
คือวางสั่นเนาะบาดเนาะ
ซื้อได้สองแปดตัวเดียวเลยจะไปซื้อที่แปดนี่
อืม
นี่
เอามันขามันขึ้นแต้มลงแต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนึ่งกับลูกพ่อ
เออ
พ่อ
ผมว่าแรงเจ็ด
มันจะเป็น
พอ
สองนะ
สองแปดหรือสิเป็นหนึ่งแปด
บ่อันชุ่มหาอันชุ่มไปหามาไปซื้อเทมเสียนี่ดิผู้อื่นซื้อไว้ยังดอก
พอ คันคันคันมันออก
แล้วเราก็จะซื้อ
คันมันออกหนึ่งแปดกับศูนย์สาม
ก็แล้วแต่สิออกแล้วเหรอ
อีพอจะไปหาข่อยเด้อ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาบอกกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปเนอะคลิปนี้สวัสดีค่ะ